ดีกว่านะคะ มีเพลงไหมคะมีเพลงไหม น่าจะสมัยเท่านี้เย้ขอเค้กด้วยนะเอามาเป่าเค้กร่วมกัน เอาเป็นตัวแทนนะคะ member สองคน member มาถ่ายรูปกันดีกว่า แล้วก็มาถือว่ารวมรวมเป่าของเค้กพร้อมกันเลยลูกมาเลย แม่หยิบเข้ามาลูก
คนเยอะมาก
ชิชิหน่อยครับชิชิหน่อย ชิชิกันเอง
เด็กๆใครทำท่าแปดปีได้ทำหน่อยนะ
เย้ เย้เอาฮุกกับลูกเกดเป็นตัวแทนเป่าเทียนเลยฮะหนึ่งสองสาม
ทุกคนเป่าพร้อมกันนะ เป่าพร้อมกัน member ทุกคนเป่าพร้อมกันมาหนึ่งสองสาม
เย้ ก้าวเข้าสู่ปีที่ เก้า อย่างเป็นทางการของ BNK โฟร์ตี้เอท นะคะ หรือว่า โฟร์ตี้เอท Thailand แล้วก็เป็นปีถัดไปของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ขยายใหญ่สุดๆเลยนะคะตอนนี้ โฟร์ตี้เอท ที เอช ของเรา เย้ อ่า ซึ่งนะคะเดี๋ยวมี วี ที อาร์ แสดงความยินดีจาก member เอ่อวงต่างประเทศเป็นพี่สาวน้องสาวของเรามาด้วยนะคะ
เจแหวกแหวกหน่อยครับแหวกครับ แหวกนะ แหวกแล้วนั่งแหวกแล้วนั่ง
member นั่งเลยค่ะนั่ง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  นั่งนั่งซีเจมนั่งเลยจ้ะลูกนั่งเลย เดี๋ยว จ้า
We are K L P forty-eight. Congratulations.